ครับคลิปนี้สำหรับการ test ทดสอบนะครับ เพื่อจะส่งขลุ่ยให้ลูกค้า ลูกค้าก็บอกว่าอาจารย์ช่วยทดสอบให้ดูหน่อยนะครับ เชิงเปรียบเทียบให้ความรู้นะครับ เราก็จะทำให้ดูนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราเปรียบเทียบขลุ่ยกัน อันนี้คือขลุ่ยคีย์ C นะครับขลุ่ยคีย์ C ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้นะครับ เป็น C Inno นะครับ เราก็จะเปรียบเทียบกับ ขลุ่ยคีย์ C ในระดับ 30,000 นะครับ เอาง่ายๆว่าระดับ 3,000 กับระดับ 30,000 นะครับ อันนี้เราดูก่อนว่ามันจะแตกต่างกันไหมในเรื่องของเสียง นะครับ คือก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่เสียงนี้จะโตกว่านิดนึง หนากว่านิดนึง แต่ราคาต่างกัน 10 เท่านะครับ อันนี้สิ่งที่ผมจะรีวิวให้ลูกค้าก็คือ อันนี้คือขลุ่ยของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมใส่เมาส์ของลูกค้านิดนึงนะครับ อันนี้คือเมาส์ของเขานะครับ ที่จะเป็นคีย์ C เวลาทดสอบขลุ่ยนะครับ อย่าจิกโน้ตอย่างนี้นะครับ อย่าจิกนะครับ มันเป็นการทำให้เรารู้ว่าขลุ่ยเรานั้นไม่ smooth นะครับ ใช้ลมเดียวนะครับ อันนี้คือขลุ่ยคีย์ C Inno นะครับ ใช้ Inno นะครับ อันนี้เราแรกของลูกค้านะครับ แล้วลูกค้าก็สั่ง B flat อันนี้ผมจะ test ให้ดูก่อนนะครับ ว่า C ตรงกับ C ของ ขลุ่ยลวงโลกไหม นะครับ คือพูดง่ายๆว่า ราคาต่างกัน 10 เท่า นะครับ ผมเลยเรียกว่าขลุ่ยลวงโลก เพราะว่าเขาลวงโลกตรงที่ต้องไปยืดไปหดเพื่อจะหลอกคนนะครับ อันนี้โอเค แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขามีลูกเขา3 ขวบ อันนี้ก็ C เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ C อีก octave หนึ่งนะครับ เป็น C octave เดียวกันนะครับ ผมจะเอาขลุ่ยนักเรียนเนี่ยราคาหลักร้อยเนี่ยหลัก300เนี่ยเทียบกับหลัก 30,000 ขลุ่ยคีย์ C เหมือนกันนะครับ แทบจะยัดเข้าไปได้เลยนะครับ จะเห็นว่า รับต่างกันเยอะ dimension ต่างกันเยอะ แต่ทำได้อย่างไร เดี๋ยวผมเป่าโน้ตให้ดูว่าจริงไหมว่า C เหมือนกันนะครับ อันนี้คือขลุ่ย เห็นไหมฮะ เสียงเดียวกันไหมครับ รูก็คนละรู ขนาดก็คนละขนาด อันนี้คือขลุ่ยเด็ก3 ขวบนะครับ แต่ขอโทษทีเป็นเด็ก3 ขวบที่เป็นขลุ่ยที่มีมาตรฐานอินโนด้วย ซึ่งปกติผมจะไม่ค่อยทำให้ใครนะครับ อันนี้ใครที่มีลูกมีหลานอยากให้ลูกหัดเป่าขลุ่ยมาซื้อขลุ่ยแบบนี้นะครับ เป็นมาตรฐานเพื่อจะฝึก perfect pitch ของเขานะครับ ให้รู้เสียงที่ถูกต้อง อย่าคิดว่าขลุ่ยอะไรก็ให้เด็กเป่าได้นะครับ เอาเสียงที่ถูกต้องให้เขา แล้วขลุ่ยเหล่านี้ไม่ใช่เป่าได้แค่นี้นะครับ octave 2ได้หมดปกตินะครับ นิ้วอาจจะเล็กสักนิดนึง อินโน เห็นไหมฮะขนาดขลุ่ยเด็ก3ขวบยังมีอินโนเลยแต่ขลุ่ยเรานี้ นี่ผมเทียบให้ดูนะครับนี่คือขลุ่ยคีย์ C นะครับใครสนใจขลุ่ยเอาไว้ติดในรถติดต่อมาได้นะครับ C Inno เราเล็กพกง่ายนะครับซึ่งเรามาตรฐานของผมนี่จะเป็นเราแบบนี้นะครับก็ยังต่างกันอยู่เห็นไหมแต่เราทำได้อย่างไรนะครับ เราเล็กขนาดนี้ซึ่งต้องใช้องค์ความรู้พอสมควรโอเคนี่ก็กลับมาอีกเราหนึ่งที่ลูกค้าได้สั่งเอาไว้ก็คือ B flat อันนี้ผมจะใส่อันนี้ อันนี้ก็จะกลายเป็น B flat ทันทีเทียบกับขลุ่ย B flat นะฮะอันนี้ B flat ก็ราคาต่างกัน10เท่าเหมือนเดิม แทบจะแยกไม่ออกเลยไม่ว่าจะเป็นไม้หรือ PE นะครับ คนละเรื่องอันนี้สิ่งที่พิเศษก็คือลูกค้าเขาสั่งเมาส์เปลี่ยนคีย์ไว้ด้วย เมาส์เปลี่ยนคีย์นั่นหมายถึงตอนนี้เป็นขลุ่ย B flat ใช่ไหมฮะ test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ต่อไปผมจะ ใส่เมาส์ พอลูกค้าสั่งอยากได้1เรา2คีย์ประหยัดนะครับซื้อขลุ่ยเราเดียวผมก็ทำเมาส์เปลี่ยนคีย์ให้เขา แสดงว่าตอนนี้ถ้าเป่าเนี่ยจะไม่ตรงกับ B flat แล้ว นะครับ ผมก็จะไปเทียบกับขลุ่ยคีย์ B เลยนะครับคีย์ B ที่เรามี เทียบกับขลุ่ยคีย์ B อันนี้คือขลุ่ยคีย์ B เห็นไหม B flat กลายเป็น B ไปแล้วโดยที่ไม่ต้องซื้อขลุ่ยคีย์ B บางคนอาจจะถามมาว่าเป่าแค่นี้ไม่รู้หรอกโอเคเป่าให้เยอะๆโน้ตได้ไหมโอเคครับ อินโนยังมีเลยนะครับขนาดใช้ขลุ่ยใช้เมาส์บังคับเสียงนะครับก็ยังมีอินโนและกลายเป็นคีย์ B ฉะนั้นผม test ให้ลูกค้าดูนะครับเพราะกลายเป็นว่าขลุ่ย3ท่อนเนี่ยคีย์ B flat ทำอะไรไม่ได้มากจะหดเป็น B ก็ไม่ได้ยืดก็เพี้ยนหดก็ไม่ได้ฉะนั้นมันไร้สาระมากสำหรับขลุ่ย3ท่อนนะครับใครที่หลงผิดก็กลับตัวกลับใจซะส่วนใครที่มีขลุ่ย3ท่อน อยากจะแก้ไขอยากจะขายติดต่อผมมาผมทำ นะครับแต่ก็ต้องยอมขายแพงไม่ได้นะครับไม่มีใครซื้อเพราะมันคือขลุ่ยพิการเห็นลูกค้าบางคนเขาเรียกว่าขลุ่ยพิการเลยนะครับอันนี้ผม test ให้ลูกค้าดูแล้วครับ2อันอ่ะกลับไปตรงนี้อีกบางคนก็ชอบทำขลุ่ยเล็กมาโชว์ว่าขลุ่ยเล็กสุดในโลกอันนี้คือขลุ่ยคีย์ C นะครับ C จริงไหมอ่ะลองดูนะครับเป็น C octave 1ซึ่งไม่มีใครทำหรอกครับ ผมจะต้องเป่า octave 2นี้เพื่อเป็น octave 1ตัวนี้ เห็นไหมฮะ โอเคไหมครับ นี่คือขลุ่ยคีย์ C เป่าได้ถึงหมดนะครับอัดนิดนึงนะครับเพราะเสียงมันคมมากเท่ากับตัวสุดท้ายของเปียโนกันเลยนะครับต้องบอกว่าตรงนี้สำหรับขลุ่ยเหล่านี้นะครับผมเรียกมันว่าขลุ่ยปากกานะครับใครอยากลอกเลียนแบบก็ถ้าไม่อายก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับอันนี้คือขลุ่ยปากกา นะครับอีกอันหนึ่งลูกค้าโทรมาสั่งขลุ่ย A flat เขาบอกว่าเขาเคยมี A flat ของช่างทางโคราชมันยาวมากแล้วเสียงไม่ตรงขอสั่งใหม่ได้ไหมผมบอกจะเอาสั้นก็ได้นะบอกไม่เอาสั้นมากผมก็เลยทำกลางๆให้ อันนี้คือ A flat Inno นะครับทำให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้รอจัดส่งเหมือนกัน มี Inno ครบน่าจะเป็นที่ถูกใจของลูกค้าวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะ test ขลุ่ยแค่นั้นแหละครับเพื่อจะรอส่งให้ลูกค้าลูกค้าบอกอยากจะดูนิดนึงโอเค test แล้วนะครับ เดี๋ยวส่งให้ใครที่สนใจเรื่องขลุ่ยนวัตกรรมขลุ่ยนะครับแล้วก็รอที่จะไปเสวนากับเรานะครับวันที่ 21-22 นะครับมกรานะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับพบกับเราวสุเทวันนะครับคุณจะรู้ทุกเรื่องไม่ว่าในเรื่องของการทำขลุ่ยในเรื่องของการเป่าขลุ่ยในเรื่องของวิชาการขลุ่ยนะครับประสบการณ์ขลุ่ยเราทั้งสองคนมีให้เต็มเปี่ยม อย่างที่บอกว่า คุณจะหาได้ที่อื่นได้ยากนะครับเตรียมพบกันนะครับใครสนใจเรื่องขลุ่ยติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ